ป้องกันสถานการณ์โควิดยังไงบ้างครับ ในเมื่อของ เกิดวิกฤตอย่างนี้เรามีวิธีป้องกัน และก็โรงเรียนก็จะเปิดแล้วเรามีการรณรงค์และก็ป้องกันยังไงครับ
ในส่วนของโรงเรียน
ครับ
โรงเรียนก็ดำเนินการตามมาตรการ ของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข และก็ตามประกาศของ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลาอย่างเคร่งครัด
ครับ
เราไม่ได้ละเลยนะครับ ตั้งแต่การตรวจคัดกรอง บุคคลที่จะเข้ามาในโรงเรียน แล้วก็ในบริเวณโรงเรียน เราก็มีการทำความสะอาด มีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้ออยู่โดยตลอดนะครับ และหลังจากที่เกิดวิกฤตขึ้นในจังหวัดสงขลา เราเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ในส่วนตรงนี้ เราก็มีกระบวนการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนก็ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในระบบออนไลน์ทั้งหมดนะครับ และช่วงนี้ ข้าราชการครูและบุคลากรก็ work from home นะครับทำงานที่บ้าน จัดการเรียนการสอนออนไลน์อยู่ที่บ้าน ซึ่ง
ทำยังไง
ในส่วนตรงนี้ คุณครูที่ ติดเชื้อนะครับ ผ่านการตรวจแล้วว่าติดเชื้อเราก็ให้ไป อยู่โรงพยาบาลสนามที่โรงพยาบาลจิตเวชสงขลานะครับ ส่วนผู้สัมผัส ใกล้ชิดนะครับ ก็ได้ไปดำเนินการตรวจคัดกรองแล้วเมื่อวันที่ 18 นะครับ
ตอนนี้เรามีการรณรงค์